มันว่าจะต้องถึงเรื่อง หน่อยตัว หน่อยตัว
อืม
โคกหน่อยตัว
อืม
ครับสวัสดีครับพี่น้องวันนี้ก็พบพ้อกันอีกคือเก่าครับผมกับช่องบ่าวชิตคนบันดงครับผม มื้อนี้มีเมนูมีเมนูมาฝากพี่น้องครับ ตำหยังนี่
เนี่ย
เลื่อนตำหยัง
ตำหมูย่อใส่บักหอยจูบ ให้เขา
ตำมั่ว
ตำมั่ว
ตำมั่วเนาะ
เขาเอิ้นหอย
อืม
เอาไงตำมั่วเออ
มีหอยจูบ
อ๋อแซ่บแซ่บแซ่บพี่น้อง
ใส่หอยจูบน้ำพี่น้องใส่หมูย่อแล้วก็มีข้าวปุ้นแก้มน้ำ ตัวผู้น้ำครับ แล้วก็กับอันนี้แหละ
มากระถิน
กับกระถินกระถินบ้านเฮา
ไปมาได้ไหน
มามาพี่น้อง
มากระถินอ่อน
มื้อนี้เอาทำกันสามคนครับกับสาวเบิ่งกับพ่อครับผู้หนึ่ง
โอ้ก็มาหอน
มามาครับพี่น้องแซ่บๆน้ำกัน ที่เมืองน้ำนะแซ่บปะ
อืมครับ
อืม หักอยู่ โอ้ ผู้พูนพ่อเอาแนวแล้วตัวนี้ แก่อยู่ อาดบ่ ปอกกินได้ตัวนี้
กระถินอ่อนก็ เป็นเคี่ยวยากเป็นหยำยาก
มาตะพง
มันเหี่ยวเนาะ
ไปสิเบ็ดก็บ่หมาน คนที่ตกได้บ่
ไม่ได้ลงคลิปกินนี่พี่น้องเบิ่งหลายมื้อแล้ว มามาพี่น้อง แซ่บน้ำกันครับ
โอ้ย
ผักกระถินพี่น้อง คุยเลย ทั้งใส่มือทั้งใส่ซ้อนเด้อพี่น้อง
อืม มือเลยมาทัน
ฝนสิตกบ่เนาะเอา
อืม ลงแห้งนะแม่เนาะ
หัวบอกน้ำโอ้ยนี่บอกน้ำ อ๋อ
ไทย
ไม่กิน
ครึมเลยมัน
ขึ้นแล้วล่ะแต่ที่ก็ยังที่คนขึ้นฝนสิตก
อืมตก บรรยากาศยามมื้อแลง
ว้า ว้า
เอาเลย
ตำมั่ว
โอ้ยฝนตกให้แค่เนี่ย คือเอาเดี๋ยวมัน
โอ้ยบ่ไหวไหม
นั่นแหละ
หายใจ
ไม่ใจ
ห้อยตลาด กลางลายมือป่ะ อืม อืม โอ้เหงื่อแตกแล้วมัน
โอ้เหือแตกตั้งทีลงทีแรกล่ะฮ้อน เอา
อืม
บ่ไหวมานอนนี่
โอ้ย พักกลับไปแทบตัว
แซ่บอยู่แต่ว่าอากาศเอาโหดไหม
บ่คือบ่หัวหอยเชอรี่ใครอยู่
ต้องกินหัวหอยเชอรี่หัวใหญ่
ฟังเขาจะมาให้
มันแม่นบ่หอยปังหมดแล้วโปครับ
มันบ่มี
หอยบังมันมี
เฮ็ดเนาะ
จ้างเราบ่ได้จักเทื่อ หอยจูบก็แซ่บแล้วนะ ทำนี่ก็ได้กัน แซ่บไปดอก บรรยากาศอยู่ทงอยู่หน้ายังมาแรง ยังนกห้องไก่ห้องเด้อพี่น้อง
อืมจนมาจานน่ะเนาะ
แซ่บน้ำกันพี่น้องเบิดแล้วล่ะ
ยุ่งก็มีบาน
อิหยังคือมูลหู้ยุ่งออกเรื่องพี่น้องมัน ยุ่งออกอาละวาดแล้ว ทำนอนอยู่ทงอยู่หน้าเด้อพี่น้อง เมาจิตบ่เข้าบ้านจักเทื่อ นอนนอนให้นอนหน้าสบายดีบรรยากาศเย็นสบายยามคืนมา
ไฟก็มีน้ำก็มีไฟฟ้าก็มี น้ำ กระเจาะ บาดาลใส่เอง ตัวซ้ำไป ยุ่ง โอ้ย ทำมา
กินไปนำตบยุงไปนำพี่น้อง บรรยากาศความห้อมจิ หกโมงกว่าๆแล้วครับมื้อนี้สิบแปดนาฬิกาแล้วครับ อย่างจับเลยมั้ย แจบแห้งพี่น้อง ที่มือเช้าเบิ่งโอ้ คักอยู่ตำหุ้งไข่เด้อเจ้ารุ่นเด้อ ให้พาไปตำหุ้งไข่
เปิดร้าน
ทำได้
เปิดร้านแล้ว
บ่ได้
กล้าถิ่มอยู่บ่อาชีพขายนมเบื้องทั้งแตก
โอ้ยขายนำกันแล้วเนาะ
แข่งกันเนาะ ตำหุงก็ไม่เฮ็ดขนมเบื้อง
เจ้าลูกค้าเขาความกันนี่แหละ
อ้าว
บอกเพิ่นถาก่อน
อืม อืม อืมเบิดเลยดิ
เมื่อเท่ากันแล้ว มันเรียกกินอันนี้ เอาอันนี้
ยัง
เมื่อก็เท่ากันแล้วเดี๋ยวตอนน้ำมันต้นน้ำมันตัว น้ำก็เบิดพี่น้องมาเนี่ยย่างตับเลย เดี๋ยวหน่อยหนึง น้ำก็ได้เดี๋ยวตอนหมึกเกลือเทศบักเกลือเกลือ
อ่ะ เนี่ย
โอ้แซ่บแซ่บแต่มันสุดยอดครับมั้ย เบิดหอดบักเขือเทศ
มันบ่เคยได้สิบบาทแล้วมันใส่หมดแล้ว
อืม
เอาล่ะพี่น้องคลิปนี้ก็ได้ ฝากพี่น้องนะครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้กับช่องบ่าวชิตครับ
อ่าสุดท้ายนี้ก็ ขออวยพรให้พี่น้องจงมีสุขภาพที่แข็งแรง มีอายุมั่นขวัญยืน ถูกหวยลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งสุขคนสุขคนนะครับ สวัสดีครับ